เสียงระฆังแห่งความจริง เริ่มดังกังวานขึ้น เมื่อหน้าจอที่เคยสว่างไสว กลับมืดดับลง พร้อมกับตัวเลขในพอร์ตการลงทุนที่กลายเป็นสีแดงเข้มอย่างน่าใจหาย
น่าฉงนใจนัก ที่โลกมักพร่ำเสียดายเพียงตัวเลขสมมุติที่จางหาย แต่กลับหลงลืมที่จะเสียดายเวลา ซึ่งสูญสิ้นไปกับการปรนเปรอพอร์ตชีวิต ที่พร้อมจะมลายลงในชั่วพริบตา สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นคือ การนำของจริงอย่างลมหายใจที่เหลืออยู่ ไปแลกกับของปลอมที่ไม่มีผู้ใดแม้แต่คนเดียว จะสามารถประกาศความเป็นเจ้าของ หรือควบคุมให้เป็นไปตามปรารถนาได้จริง อยู่หรือไม่
วัตถุสิ่งของที่เคยเป็นเครื่องปลอบประโลมใจ กลับกลายเป็นภาระที่หนักอึ้งในวันที่กระแสความนิยมหันหลังให้ ความโดดเดี่ยวที่เคยดูเหมือนคำสาปในคราแรก จากที่เคยกล่าวถึงในครั้งก่อน แท้จริงแล้วคือ การดีท็อกซ์ดวงจิตจากสารพิษแห่งคำชื่นชมปลอมๆในโลกออนไลน์ เพื่อเผยให้เห็นกองทุนที่มั่นคงที่สุด ซึ่งพระบรมศาสดาได้ทรงจำแนกไว้เป็นทรัพย์อันประเสริฐที่ไม่มีผู้ใดโจรจะรำไปได้ แม้พระยามัจจุราชจะมาปรากฏกายอยู่ตรงหน้า ทรัพย์เหล่านี้ยังทำหน้าที่เป็นเสบียงเลี้ยงดวงจิตไปสู่อีกฟากฝั่งของวัฏสงสารอย่างสง่างาม
กองทุนแรกเริ่มจากความเชื่อมั่นที่ประกอบด้วยปัญญามิใช่การหลงเชื่อตามกระแสแห่งความศรัทธาที่เลื่อนลอย แต่เป็นการวางรากฐานทางใจ เสมือนการเลือกลงทุนในที่ดินที่อุดมสมบูรณ์ เชื่อในกฎแห่งเหตุและผลที่ส่งแรงสะท้อนกลับมาอย่างเที่ยงตรง เมื่อธุรกิจพังทลายหรือความสัมพันธ์สิ้นสุดลง ผู้ที่มีความเชื่อมั่นในกฎแห่งกรรม จะมองเห็นว่าความพ่ายแพ้เป็นเพียงสภาวะชั่วคราวที่เกิดขึ้นตามเหตุปัจจัย มิใช่จุดจบของชีวิต แต่เป็นจุดเริ่มของการปรับปรุงโครงสร้างจิตใจใหม่ ให้สอดคล้องกับความเป็นจริงของโลกที่แปรปรวนอยู่ทุกขณะ วินัยแห่งการใช้ชีวิตและการทำงานที่สะอาดบริสุทธิ์ คือระบบป้องกันความเสี่ยงที่ทรงประสิทธิภาพที่สุด ในยุคที่การแสวงหาผลกำไร มักแลกมาด้วยการเบียดเบียนผู้อื่น การรักษาปกติภาพทางกายและวาจาให้มั่นคง ตามหลักศีลปาติโมกข์ กลับกลายเป็นเกราะคุ้มกัน ไม่ให้วิญญาณต้องตกอยู่ภายใต้ดอกเบี้ยแห่งความกังวลใจ
เฉกเช่นดวงจิตที่ไม่ยอมก้าวข้ามเส้นแห่งความถูกต้อง เพียงเพื่อแลกกับผลกำไรทางลัด ไม่ว่าจะเป็นการไม่ยอมตัดราคาคู่แข่งด้วยข้อมูลที่เป็นเท็จ หรือการไม่โกงชั่วโมงการทำงาน เพื่อแลกกับผลตอบแทนชั่วคราว ที่ต้องแลกมาด้วยความระแวงใจในภายหลัง
ความซื่อสัตย์ต่อวิชาชีพเปรียบได้กับการอุดรอยรั่วของพอร์ตชีวิต ทำให้กำไรที่ได้รับมานั้นเป็นสุขบริสุทธิ์ที่ปราศจากมลทิน ลองตรองดูเถิดว่า ระหว่างบ้านที่สร้างบนความร่ำรวย แต่เต็มไปด้วยความหวาดระแวง กับกระท่อมแห่งความสงบที่หลับลงได้ด้วยความภาคภูมิในความสะอาดแห่งการกระทำ สิ่งใดคือความมั่งคงที่แท้จริง
ในระบบแจ้งเตือนภายในที่ทรงพลังยิ่งกว่าปัญญาประดิษฐ์ใดๆ คือความละอายและเกรงกลัวต่อบาป แม้ในโลกที่การคดโกงถูกฉาบไว้ด้วยภาพลักษณ์ที่ดูดี แต่เซ็นเซอร์ในดวงจิตที่ฝึกฝนมาดีแล้ว จะคอยยับยั้งการตัดสินใจที่ผิดพลาดก่อนที่มันจะสร้างความเสียหายในระยะยาว เป็นแรงผลักดันภายในที่ฉุดดึงมือไว้มิให้กดส่งข้อความทำลายอนาคตของผู้อื่นในโลกออนไลน์ เพียงเพื่อระบายอารมณ์ชั่ววูบ หรือการปฏิเสธเงินสินบนที่ฉาบมาในรูปแบบของค่าเสียเวลา ความกลัวต่อผลของกรรมมิใช่ความอ่อนแอ แต่คือความฉลาดทางกลยุทธ์ที่ป้องกันมิให้ชีวิตต้องตกอยู่ในภาวะขาดทุนทางศีลธรรม จนกลายเป็นความยากจนทางวิญญาณที่ยากจะฟื้นฟู การสะสมคลังข้อมูลแห่งสัจธรรม คือการสร้างความรอบรู้ที่อยู่เหนือกาลเวลา ในขณะที่ความรู้ทางเทคนิคเปลี่ยนแปลไปทุกไตรมาส แต่ความเข้าใจในไตรลักษณ์ อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา คือซอฟต์แวร์แห่งปัญญาที่ทำให้ก้าวทันกลโกงของกิเลส ที่พยายามปรุงแต่งความสุขลวงตาขึ้นมาล่อลวง ในวันที่อัลกอริทึมของโลกออนไลน์เปลี่ยนไป จนยอดการมองเห็นลดวูบ หรือกราฟพอร์ตการลงทุนดิ่งลงเป็นสีแดงเข้ม ซอฟต์แวร์แห่งปัญญานี้จะทำหน้าที่ประมวลผลให้เห็นว่า เป็นเพียงสภาวะธรรมชาติที่เกิดขึ้นและดับไป ทำให้การมองเห็นการเกิดดับของความทุกข์ในที่ทำงาน หรือความวุ่นวายในครอบครัว จะกลายเป็นเพียงการเฝ้ามองภาพยนตร์เรื่องหนึ่งที่ไม่มีอำนาจเหนือจิตใจอีกต่อไป
กลยุทธ์การบริหารสภาพคล่องผ่านการสละออก คือจุดสูงสุดของการบริหารสินทรัพย์ทางจิตวิญญาณ การสละความยึดมั่นในสมบัติพัสถานมิได้ทำให้ความมั่งคั่งลดลง แต่เป็นการขยายเพดานใจให้กว้างพอจะรองรับความสงบที่ละเอียดอ่อนกว่าเดิม ในวันที่โลกบีบคั้นให้ต้องแย่งชิง
การหยิบยื่นด้วยจาคะ กลับกลายเป็นการทำลายกำแพงแห่งความเห็นแก่ตัว ที่ขังดวงจิตไว้ในกรงขังแห่งความขาดแคลน ผ่านการสละเวลาอันมีค่า เพื่อเป็นกัลยาณมิตรรับฟังปัญหาของเพื่อนร่วมงานที่กำลังหลงทาง หรือการแบ่งปันโอกาสและองค์ความรู้ที่ตนมีให้แก่ผู้อื่น โดยไม่กลัวว่าตนเองจะสูญเสียอำนาจการแข่งขัน สิ่งที่ให้ไป คือสิ่งที่ได้มาในรูปแบบของความเบาตัว เบาใจ ซึ่งเป็นมูลค่าที่ไม่มีเงินสกุลใดในโลกสามารถแลกเปลี่ยนได้ ปัญญาคือประธานใหญ่ที่ทำหน้าที่จำแนกราคาของสมมุติโลกออกจากคุณค่าของสัจธรรม เมื่อดวงตาเห็นธรรมย่อมตระหนักได้ว่าในความเงียบสงัดของการอยู่ลำพัง มีขุมทรัพย์แห่งความสุขที่อิ่มเอมในตัวเองโดยไม่ต้องพึ่งพาคำชื่นชมจากใคร ปัญญาจะคอยตรวจสอบว่าขณะนี้กำลังแบกภาระที่หนักอึ้งเพียงเพื่อรักษาภาพลักษณ์ที่ว่างเปล่าอยู่หรือไม่ หรือกำลังดำเนินชีวิตด้วยความรู้เท่าทัน จนจิตหลุดพ้นจากพันธนาการทั้งปวง หากวันนี้ต้องละทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างที่มองเห็นด้วยตาลงไปจริงๆ มีสิ่งใดบ้างที่ฝังแน่นอยู่ในดวงจิตจนใครก็แย่งชิงไปไม่ได้ และความมั่งคั่งที่คุณกำลังวิ่งไล่ตามอยู่ในปัจจุบันนั้น เป็นทรัพย์ที่จะติดตามไปถึงลมหายใจสุดท้าย หรือเป็นเพียงเงาที่พร้อมจะอันตรธานไปเมื่อตะวันลับขอบฟ้า หากต้องหยิบยกอริยทรัพย์ข้อใดข้อหนึ่ง ขึ้นมาฉายภาพให้เห็นถึงอำนาจในการพลิกชีวิตอย่างเป็นรูปธรรมที่สุด ปัญญาอริยทรัพย์ คือประธานใหญ่ที่เปรียบเสมือนดวงประทีปในห้องมืดมิด ท่ามกลางยุคสมัยที่ผู้คนถูกตัดสินค่าด้วยตัวเลขในบัญชี และเกียรติยศที่ฉาบไว้ด้วยภาพลักษณ์อันหรูหรา ลองพิจารณาถึงชีวิตของชายผู้หนึ่งที่ทุ่มเทเวลาเกือบทั้งชีวิตเพื่อสร้างอาณาจักรธุรกิจจนประสบความสำเร็จอย่างสูงสุด แต่ในนาทีที่วิกฤตเศรษฐกิจถาโถมจนทุกอย่างพังทลายลงในชั่วข้ามคืน ความว่างเปล่าที่เกิดขึ้นตรงหน้ากลับกลายเป็นกระจกบานใหญ่ที่สะท้อนให้เห็นความจริงที่น่าตกใจว่า ความสุขที่เคยได้รับมาทั้งหมดนั้นตั้งอยู่บนฐานของสิ่งที่ไม่มั่นคง ปัญญาที่ถูกบ่มเพาะจากการฝึกจิตจะเริ่มทำหน้าที่แยกแยะว่า สิ่งที่หายไปเป็นเพียงสมมุติหรือราคาที่โลกกำหนดขึ้นมา ส่วนสิ่งที่ยังเหลืออยู่คือความจริงของชีวิตที่ไม่เคยหายไปไหนเลยแม้แต่วินาทีเดียว การมีปัญญาเห็นธรรมมิใช่การเพิกเฉยต่อความสูญเสีย แต่คือการรับรู้ความจริงอย่างผู้รู้เท่าทัน สภาวะใจที่เคยรุ่มร้อนด้วยความยึดมั่นในตัวตน จะเริ่มเย็นลงเมื่อเห็นว่า ทุกสรรพสิ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา และมีความดับไปเป็นธรรมดา ปัญญาจะสอนให้เห็นว่า ตำแหน่งหน้าที่ที่เคยแบกไว้จนบ่าทรุดนั้น เป็นเพียงเครื่องอาศัยชั่วคราวในการทำประโยชน์มิใช่เนื้อแท้ของวิญญาณ มักเกิดความเข้าใจผิดไปเองว่า มนุษย์คือเจ้าของทรัพย์สินเหล่านั้น ทั้งที่ความจริงเป็นเพียงผู้ดูแลชั่วคราวตามสัญญาเช่าของธรรมชาติ เมื่อหมดเวลาสัญญาก็ถูกฉีกทิ้ง มีเพียงคุณภาพของจิตที่ถูกฝึกฝนมาเท่านั้น ที่เป็นกรรมสิทธิ์ที่แท้จริง และติดตัวไปได้ในฐานะผู้ลงนามในสัญญาแห่งกรรมใบใหม่ เมื่อเห็นเช่นนี้ ความทุกข์ที่เคยหนักอึ้งดุจภูเขา จะเริ่มเบาบางลงเหลือเพียงละอองธุลี เพราะจิตไม่ได้เอาความสุขไปฝากไว้กับสิ่งที่มีความแปรปรวนเป็นธรรมชาติต่อไปอีกแล้ว ในขณะที่คนรอบข้างกำลังจมดิ่งอยู่กับความโศกเศร้า และการตัดพ้อต่อโชคชะตา ผู้ที่ครอบครองปัญญาอริยทรัพย์ กลับสามารถลุกขึ้นมายืนได้อย่างมั่นคงบนซากปรักหักพังนั้น เพราะความมั่งคั่งที่แท้จริงของเขาไม่ได้ลดน้อยลงไปเลยแม้แต่นิดเดียว ปัญญาทำให้เขามองเห็นช่องทางในการดำเนินชีวิตใหม่ ที่เรียบง่ายแต่เปี่ยมด้วยความหมาย เป็นความฉลาดที่ไม่ต้องพึ่งพาข้อมูลจากหน้าจอ แต่เป็นความฉลาดที่รู้ว่าจะรักษาใจอย่างไร ไม่ให้ถูกกระแสโลกพัดพาไปจนเสียศูนย์
ลองตั้งคำถามกับตัวเองดูเถิดว่า ในวันที่ทุกสิ่งที่คุณสร้างมาถูกพรากจากไปจนหมดสิ้น สิ่งที่ยังหลงเหลืออยู่ในใจของคุณ คือความว่างเปล่าที่น่าหวั่นใจ หรือเป็นความว่างเปล่าที่เต็มไปด้วยคำตอบกันแน่ ปัญญาที่คุณมีอยู่ในตอนนี้ เพียงพอที่จะเป็นสะพานนำพาใจให้ข้ามพ้นหุบเหวแห่งความทุกข์ได้จริงหรือไม่ หรือมันเป็นเพียงความรู้ทางโลกที่ช่วยให้คุณร่ำรวยแค่เพียงภายนอก แต่กลับทิ้งให้ใจของคุณเป็นขอทานที่คอยโหยหาความสุขจากผู้อื่นอยู่ร่ำไป
บทสรุปแห่งการเดินทางกลับสู่เรือนใจในครั้งนี้มิใช่การประกาศชัยชนะเหนือโลกภายนอก แต่คือการค้นพบชัยชนะที่ยิ่งใหญ่กว่าภายในดวงจิตที่สงบนิ่ง เมื่อใดที่ความโหยหาในคำชื่นชมและยอดไลค์อันเปราะบางเริ่มจางคลายลง ความมั่งคั่งที่แท้จริงจะเริ่มผลิบานขึ้นท่ามกลางความเงียบงันที่คุณเคยหวาดกลัว การสะสมอริยทรัพย์ทั้งเจ็ดประการมิได้ทำให้คุณมีภาระที่หนักอึ้งขึ้น แต่จะทำให้คุณเบาสบายขึ้นเรื่อยๆ จนสามารถเดินเหินอยู่บนโลกที่วุ่นวายได้อย่างสง่างามและมั่นคง ดุจดั่งพญาราชสีห์ที่ย่างกรายอย่างองอาจ ท่ามกลางหมู่สัตว์ โดยมีปัญญาเป็นเครื่องคุ้มครอง และมีสันติธรรมเป็นมรดกที่ยั่งยืนนิรันดร์
ก่อนที่หน้าจอนี้จะดับลง และแสงไฟจากโลกสมมุติจะดึงคุณกลับไปสู่สนามรบแห่งตัณหาอีกครั้ง โปรดหยุดหายใจให้ลึกซึ้ง แล้วลองตรองดูว่า ในคลังเก็บสมบัติแห่งวิญญาณของคุณในขณะนี้ มีอริยทรัพย์ข้อใดที่เบาบางเกินไปจนน่าใจหายหรือไม่ หากวันนี้เป็นวันสุดท้ายที่คุณจะได้ครอบครองกายสังขารนี้ คุณจะจากไปพร้อมกับความกังวลในทรัพย์ที่ต้องทิ้งไว้เบื้องหลัง หรือจะจากไปด้วยความอิ่มเอมในอริยทรัพย์ที่พร้อมจะนำทางคุณไปสู่ความสว่างที่แท้จริง
ความน่ากลัวที่สุดของชีวิตไม่ใช่การตายด้วยความยากจนทรัพย์สิน แต่คือการตายด้วยความยากจนปัญญา เพราะคนจนทรัพย์ยังหาใหม่ได้ในโลกนี้ แต่คนจนปัญญาต้องเวียนว่ายในความมืดมนไปอีกนานแสนนาน หากวันนี้พอร์ตชีวิตล้มละลายลง จงขอบคุณสภาวะนั้น เพราะนั่นคือราคาค่าเล่าเรียนที่ถูกที่สุด เพื่อให้ดวงจิตเริ่มสร้างพอร์ตอริยทรัพย์ที่จะไม่มีวันติดลบอีกต่อไป จงเริ่มสะสมกำไรทางจิตใจตั้งแต่วินาทีนี้ เพราะนี่คือการลงทุนเดียวในจักรวาลที่ไม่มีใครสามารถโกงคุณได้ และเป็นทางเดียวที่จะนำไปสู่ความสุขอันไพบูลย์ที่ความตายก็ไม่สามารถพรากไป
หากแสงแห่งธรรมะในคลิปนี้ได้ช่วยปลดเปลื้องความหนักอึ้งในใจของคุณได้แม้เพียงเสี้ยวเดียว ก็จงอย่าปล่อยให้ความสงบนี้จางหายไปนะคะ เพราะการเดินทางสู่ปัญญาที่แท้จริง ต้องมีการสะสมอย่างต่อเนื่อง ถ้าคุณพร้อมแล้วที่จะเดินหน้าสู่ชีวิตที่เบาและมีสติอย่างยั่งยืน โปรดอย่าพลาดการเรียนรู้ครั้งต่อไป
ขอให้ท่านผู้ฟังกดติดตาม Subscribe ช่องมุมคิดพุทธธรรมไว้เลยค่ะ พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นเสบียงคลังทางใจ ที่จะนำพาคุณสู่ความสุขที่มั่นคง และได้ตื่นขึ้นมาพร้อมกับพลังใจดีๆ ในทุกเช้าวันใหม่ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้มาร่วมฟังธรรมะในคลิปนี้ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกายสบายใจนะคะ สาธุ